สวัสดีค่ะ พบกับ Khwanta นะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้ค่ะ EP นี้นะคะ Khwanta จะมาพูดเรื่องเชื่อมั่นที่จะขายตนเองและขายผลงานค่ะ ไหนเรามาดูกันซิว่า เอ้ย เราควรที่จะขายแบบความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ขายผลงานของเราเนี่ยได้ยังไงบ้างนะคะ เขาก็เริ่มต้นนะคะ ด้วยการบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนที่ขายสินค้าเก่งๆอะค่ะจะรวย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะต้องเป็นคนที่ขายตัวเองเก่งๆถึงจะรวยง่ายนะคะ เพราะว่าการแข่งขันของธุรกิจเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่การผลิตสินค้าที่ดีที่สุด แต่กลายเป็นการแข่งกันด้วยแบรนด์ค่ะ แบรนด์ไหนที่ทำโฆษณาเก่งนะคะทำสร้างภาพลักษณ์ที่ดูดีแล้วก็น่าเชื่อถือเนี่ย ก็ ลูกค้าค่ะก็จะยอมควักเงินในกระเป๋ามาซื้อสินค้าของแบรนด์นั้นนะคะ ไม่ว่าเขาจะผลิตอะไรออกมาเนาะ เรียกว่าตอนนี้ค่ะเป็นยุคทองของการขายแบรนด์จริงๆนะคะ ในส่วนของอาชีพเนี่ยคนที่จะสำเร็จได้ก็ต้องขายตัวเองเก่งๆนะคะ ขายตัวเองแล้วก็ขายผลงานด้วยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคนที่อยากก้าวหน้าเนี่ยก็จะต้องก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเต็มความสามารถเนาะเพื่อให้เจ้านายเนี่ยมามองเห็นใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ ไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้ว ใครมีดีอะไรก็เข้าไปเสนอตัวเองได้เลยนะคะ ใครเก่งก็เอาผลงานของตัวเองออกมาโชว์ได้เลย ยิ่งคนที่กล้าเนี่ยก็จะยิ่งมีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้ง่ายมาก ในขณะที่คนที่ไม่ค่อยกล้าเนี่ยถึงจะมีดีกว่าหรือว่าเก่งกว่าเนี่ยก็อาจจะถูกมองข้ามไปก็ได้เนาะ ให้เราลองให้เราแบบเปรียบเทียบดูนะคะ ระหว่างคนที่กล้าขายตัวเองว่าเรามีดีแบบนั้นผมมีดีอย่างนี้นะคะ กับคนที่ไม่กล้าขายตัวเองเนี่ยดูว่าตัวเองมีดีแต่ว่าไม่กล้าพูดออกมานะคะ ถ้าสองคนนี้ไปสมัครงานพร้อมกันเนาะใครที่จะได้งานมากกว่ากันคะ ระหว่างคนที่กล้าขายผลงาน กล้าที่จะเอาไอเดียเจ๋งๆเนี่ย ไปโชว์เจ้านายนะคะ กับอีกคนที่ไม่กล้าขายผลงานที่บางทีเนี่ยอาจจะทำได้เจ๋งกว่าก็ได้นะคะ ตอนสิ้นปีเนี่ยใครจะได้เลื่อนขั้นเนาะ มีสองคำถามแล้วนะก็คือใครจะได้งาน แล้วถ้าเกิดเลื่อนขั้นเนี่ยใครจะได้เลื่อนขั้นนะคะ แน่นอนไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนอะค่ะ มันก็จะมีโอกาสไม่เท่ากับคนที่กล้าขายตัวเองมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีดีอะไรในตัวเนี่ยก็จงขายมันออกมาค่ะ แล้วจะมีคนที่ยอมจ่ายมันให้กับคุณเองค่ะ ก็จบแล้วค่ะ ในส่วนของบทนี้นะคะ ของหนังสือก็คือเชื่อมั่นที่จะขายตนเองแล้วก็ขายผลงานด้วยนะคะ ก็ อย่างที่ Khwanta ก็เคยพูดมาแล้วแหละเนาะ ถ้าเรื่องแบบนี้เนี่ย Khwanta ก็เห็นด้วย 100% เลยนะคะ จะบอกว่า ตอนนี้ Khwanta ก็กำลังทำแบบนั้นอยู่เนาะ ก็คือ Khwanta เนี่ยเชื่อมั่นที่จะขายแบบตัวตนของ Khwanta ออกมาสู่โลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเนี่ยไอเดียในเรื่องของการทำช่องอะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok อะไรเงี้ย มีมานานแล้วนะคะ แล้วก็จะเห็นว่า Khwanta ก็เคยพยายามทำมานานแล้วเนาะ ถึงแม้ว่าตอนนั้นจะเป็นการสอนคณิตศาสตร์ก็ตาม แต่ว่า เบื้องหลังอะค่ะขวัญแค่ต้องการแบบทำอะไรที่แสดงตัวตนแสดงความสามารถของเราเนี่ยออกมาผ่านสื่อใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดีก็เลยเริ่มต้นจากอะไรที่เราแบบ น่าจะถนัดที่สุดที่แบบว่าเก่งที่สุดประมาณนั้นอะก็คือถ้านึกถึงขวัญเนี่ยก็คงจะนึกถึงคนที่ แก้โจทย์คณิตได้เร็วอะไรประมาณนี้ค่ะขวัญก็เลยโอเคงั้นขวัญทำอันนี้ออกมาแต่ว่าก็จะหายไปช่วงหนึ่งเนาะเพราะว่า อาจจะด้วยงานในชีวิตประจำวันหรือว่าด้วยแบบ เราไม่ได้มี passion เรื่องนี้อีกแล้วอะเรื่องเกี่ยวกับการสอนคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าขวัญค่อนข้างอิ่มตัวนะคะก็ขวัญก็เลยรู้สึกว่าขวัญไม่อยากที่จะ สอนผ่านออนไลน์แล้วที่เป็นวิชานี้นะแต่ขวัญก็ยังสอนในชีวิตจริงอยู่นะคะเพราะว่ามันก็ยังเป็นความสามารถที่ติดตัวขวัญแต่ขวัญรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ต้องมาสอนออนไลน์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบหายไป แต่ว่า ไอเดียที่ว่าเอ้ยเราอยากที่จะแบบโชว์อ่ะหรือว่าแสดงความสามารถของเราเนี่ยให้โลกประจักษ์ให้โลกได้รับรู้เนี่ยก็ยังมีอยู่แต่ว่านั่นแหละเราก็ไม่ได้ทำต่ออะไรเงี้ย จน มาเมื่อไม่นานมานี้นะคะจริงๆคำว่าเมื่อไม่นานก็หลายเดือนแล้วเนาะก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราทำไปเลยละกันเนาะอย่างน้อยเราก็รู้สึกว่า เนี่ยเราได้ทำอะไรอย่างน้อยมันมีช่องทางและไม่ว่าต่อไปเนี่ย ขวัญจะพูดอะไรต่อพูดเรื่องอะไรต่อหรือว่าได้ตกผลึกความรู้อะไรบางอย่างที่มันแบบเข้มข้นขึ้นนะคะหรือว่าได้อัปเดตเรื่องราวต่างๆในชีวิตหรือว่าข้อคิดที่ได้อย่างเงี้ยค่ะขวัญก็มี ช่องทางในการสื่อสารของขวัญและ ซึ่งก็คือค่อยๆแบบบิ้วมานะคะก็เป็นช่องเล็กๆเติบโตมาทีละเล็กทีละน้อยอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้หวังเงินด้วยนะไม่ได้หวังว่าจะต้องได้เงินหรือว่าจะต้องมีคนรู้จักมากมายหรือว่าจะต้องรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ปิดนะคะถ้าจะรวยจากช่องทางนี้ โอเคก็นั่นแหละขวัญก็เห็นด้วยเพราะขวัญก็ทำแบบนั้นอยู่ใช่ไหมคะรวมถึงถ้าไม่ได้ยกตัวอย่างตัวเองเนี่ยก็ยกตัวอย่างคนเยอะมากเลยนะคะ ว่าทำไมการขายตัวตนของเราหรือว่าการขายผลงานของเรามันถึงสำคัญกับชีวิตเราเนาะ จริงๆอ่ะเคยได้ยินคำนี้ไหมเขาบอกว่า คนเราอ่ะเป็นนักขายอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่ใช่เฉพาะคนขายสินค้าหรือเป็นเซลล์เท่านั้นเนาะเราขายอะไร เราขายเวลา เราขายแรงงานเราขายความเชี่ยวชาญเราขายหลายอย่างมากๆที่เป็นตัวตนของเราเพื่อที่จะแลกเงินใช่ไหมอย่างเช่นมนุษย์เงินเดือน คนทำงานประจำคุณก็ขายเวลาใช่ไหมคะคุณขาย ความเชี่ยวชาญความถนัดของคุณ ที่ทำให้องค์กรนั้นๆอย่างเช่นขวัญขายความเชี่ยวชาญของขวัญในเรื่องของการสอนคณิตศาสตร์เพื่อให้องค์กรหรือว่าสถาบันการศึกษานี้ จ้างขวัญหรือจ่ายเงินให้ขวัญเพื่อที่จะไปทำงานนี้ใช่ไหมคะแต่ละคนก็เหมือนกันเนาะบางคนแบบ อ่ะ เป็นวิศวกรก็ขายความรู้ความเชี่ยวชาญของการเป็นวิศวกรสมมติในการเขียนโปรแกรมสมมุติในเรื่องของวิศวโยธาอะไรเงี้ยทุกคนขายทั้งนั้นนะคะไม่ใช่เฉพาะเซลล์ขายสินค้าเนอะทุกคนขายตัวตนของตัวเอง ขายแบรนด์ของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดเรื่องของการเพิ่มรายได้เนาะเราก็มักจะนึกถึงการขึ้นเงินเดือนใช่ไหม การขึ้นเงินเดือนการได้รับโบนัส หรือว่าการรับจ็อบอะไรพิเศษต่างๆเป็นฟรีแลนซ์เช่นสมมติว่า คุณ สามารถที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์อะไรได้เจ๋งคุณก็รับออกแบบก็ได้เนาะรับออกแบบโปสเตอร์รับออกแบบโลโก้อะไรอย่างเงี้ย สมมติว่า คุณทำงานเป็นแบบ packaging design ให้กับบริษัทนี้แล้วก็ เวลาเลิกงานหรือเสาร์อาทิตย์ก็รับออกแบบให้กับของตัวเองอะค่ะรับออกแบบเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือแน่นอนเห็นชัดๆว่าเราต้องขายตัวตนของเราก็คือสร้างพอร์ตใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าไม่ถึงขนาดต้องแบบ official ขนาดนั้นว่าเนี่ยนะ เรารับทำโลโก้นะเรารับออกแบบตกแต่งนะอย่างเงี้ย ทุกคนต้อง มีจุดเด่นของตัวเองอยู่แล้วทุกคนต้องขายสินค้าของตัวเองอยู่แล้วเนาะ เพื่อที่จะยังไงก็จะก้าวหน้าในอาชีพการงานก็จะก้าวหน้าในสิ่งที่ทำนั่นแหละค่ะ ก็คือ ขยับออกมานิดนึงจากเรื่องของงานเรื่องของการหารายได้เพิ่มหรือว่าเรื่องอะไรนะที่พูดไปทั้งหมดอะค่ะเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย ไอ้ตัวตนของเราอะไอ้แบรนด์เนี้ยค่ะแบรนด์ขวัญ แบรนด์ Khwanta ชีวิตเลือกได้แบรนด์ของคุณนะคะแบรนด์ที่ตามด้วยชื่อของคุณนะคะ มันคือเขาเรียกอะไรอะ ตาประทับอะตาประทับหรือ ถ้าพูดแบบนี้ได้ไหมพูดแบบนี้ก็คือว่า มันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรก้อนก้อนหนึ่งอะว่า สังคมหรือว่าตัวคุณเองอะนิยามสิ่งสิ่งนี้ว่าอะไรนะคะจริงๆ อันนี้แบบ อย่าถือนะถ้าขวัญพูดคำนี้นะคะเพราะว่า มันเป็นความจริงหรือข้อเท็จจริงเนาะก็คือเอามาจากเรื่อง7อุปนิสัยของผู้ทรงประสิทธิผลยิ่งนะคะก็คือ อุปนิสัยแรกคือ begin with the end in mind ใช่ไหมก็คือมองภาพไปเลยว่าณวันที่ เป็นงานศพของเราอะซึ่งทุกคนต้องมีวันนั้นอยู่แล้วเนาะ วันที่เป็นงานศพนั้นน่ะเราอยากให้คนจดจำเราว่าอะไรนะคะอันนี้คือขวัญไม่ได้คิดก่อนล่วงหน้านะขวัญคิดออกตอนนี้นะคะ เราอยากให้คนเขาจดจำ เราว่าอะไรเราอยากให้ ลูกหลานของเราหรือคนที่จัดงานศพให้เราหรือคนที่เรารักและเขารักเราเนี่ย เขาอ่านใบประวัติผู้วายชนว่ายังไงนะคะเราก็สร้างแบรนด์ของเราให้เป็นแบบนั้นเนาะ จริงๆมันดูไม่เกี่ยวกันนะแต่ว่าขวัญคิดขึ้นมาได้นะคะว่า มันเกี่ยวคือทุกคนมันคือการสร้างแบรนด์อยู่แล้วตลอดชีวิตนะคะ ไม่ว่าการสร้างแบรนด์นั้นจะเพื่ออะไรนะคะ แต่ในท้ายที่สุดแล้วอ่ะ มันไม่ใช่เพื่อเงิน ไม่ใช่เพื่อความมั่งคั่ง หรือว่าเพื่องานอย่างเดียวเนาะแต่ขวัญว่ามันคือการแบบ ระบุตัวตนอะว่าเรามาทำอะไรบนโลกใบนี้นะคะ เราอยากที่จะให้โลกใบเนี้ยจดจำเราว่าอะไร หรือถึงแม้ว่าไม่ต้องอยากให้คนอื่นจดจำก็ได้ แต่เราจะอยากจะจดจำตัวเองว่าอะไร เรามีความภูมิใจอะไรลึกๆในตัวเองว่านี่นะ ฉันเกิดมาบนโลกใบเนี้ย พระแม่ไกอาหรือว่าเอิร์ธเนี่ยค่ะ เรามาทำอะไรเนาะเราจะสร้างคุณูปการอะไร แล้วก็ สร้างอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบ รักแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ อันนี้ขวัญคิดว่ามันเป็นแบบ แบรนด์ การสร้างแบรนด์ หรือการแบบสร้างตัวตนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเลยนะคะ โอเค ไม่รู้มาเรื่องนี้ได้ยังไงเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมที่จะ เชื่อมั่นที่จะขายตนเองนะคะ แล้วก็ขายผลงานของตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนเห็นด้วยหรือเปล่าคะ ถ้าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วพบกันใน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ